สวัสดีครับพบปลาหมึกอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ปลาหมึกด้วยนะครับ
<laughs> เอาแต่ต้นคลิปเลยนะ
อ้าวเดี๋ยวก่อนอย่าลืมปักนี้ความจำไม่ค่อยดี
ปกติบอกท้ายคลิปแล้วเดี๋ยวนี้กลัวกลัวดูไม่จบใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ ใช่ดูไม่จบเราเอาต้นคลิปเลย
อ่ะต่อไปเราเอาต้นคลิปเลยละกัน
นี่ ใช่นี่เราได้นี่มาใหม่แคมปัส
เย
หุ่นยางลบโดเรมอนมหาส้ นุก
นี่
มีสะสมให้ครบ6แบบโอ้ไม่ยาก
มาแบบนี้เลยนะ
ใช่มันดูง่าย
อือหือ
เรื่องราคาไม่ต้องถามจำไม่ได้แล้วไม่รู้30หรือ25 30หรอมั้ง ลืม
<laughs>
โถขนาดซื้อยังผิดเลยนี่เห็นวาง4ตัวนี้ไม่ได้มา4ตัวนะครับ
ไม่ได้มาสี่แบบ
ไม่ได้มา4แบบโอ้ได้มา4ตัวงง
มันได้มาสี่ตัวอยู่แล้วแต่มันไม่ใช่สี่แบบ
ใช่ได้ 4ตัว ได้มาได้แค่3แบบ
อือหือ
เพราะความเขาเรียกเลยนะความสะเพร่าของเราเอง
ใช่ ไม่ดูให้เด
ถูกบางทีก็มองจากรูปเลยดูรูปก็ดูว่ามันก็มีรายละเอียดต่างกันเยอะเหมือนกันนะไม่น่าจะพลาด
อือหือ นี่เขามีรูปบอกเลยนะหกแบบ นี่ อ้าว
หายไปไหน
<laughs> นี่ไง เห็นแล้วหกแบบนี่ไง
อ๋อเห็นอะไรไหมเห็นว่าดูมัน
รูปมันจะใกล้ๆกันมาก
แต่มันดูก็ต่างกันเยอะนะไม่ดูไม่น่าพลาดได้นะแต่เราพลาดได้เดี๋ยวเรามาแกะดูกันก่อนดีกว่า
อืม อ่ะฮะ
เดี๋ยวค่อยดูกันว่าพลาดตัวไหน
ไม่มันเป็นโดเรมอนตัวเดียวเหมือนกันหมดไง
ใช่
ต่างแค่ยกแขนข้างซ้ายยกแขนข้างขวา
ดูเลย เดี๋ยวให้ดูกันแล้วก็ ให้ผู้ชมสังเกตดูว่าตัวไหนคือตัวผิดดูว่าจะรู้ก่อนเราไหมหรือว่ารอเราเฉลยแล้ว
อืม เออ อ่าฮะ
นี่ตัวแรกมาแล้ว
เย
นี้่
นี่ โดเรมอนถือ เขาเรียกอะไรนะอันเนี้ย
คอปเตอร์ไม้ไผ่
เออ คอปเตอร์ไม้ไผ่
นี่
นะคะ
ห่อหนึ่งก็อย่างที่บอกก็จะมีขนมให้ห่อหนึ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
อ่าฮะ
แล้วก็การ์ดบอกว่าเป็นรุ่นอะไรหนึ่งแผ่น <coughs> อันนี้
การ์ดบอกว่าเป็นรุ่นอะไรมีกี่แบบ
ใช่ว่าแถมมากี่แบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม อือฮึ
โอ้ยเป็นข้อมูลได้ในอนาคตเผื่อแก่ๆแล้วลืม เก็บเอาไว้
<laughs>
นี่ตัวที่สองก็จะเป็นโดเรมอนนั่งลง
นี่ นั่งยิ้ม เอ้ย นั่ง ตาเป็นรูปหัวใจ
อันนั้นเขาเรียกกำลังมีความสุขอินกับความรัก
อ่า นี
นี่่
ใครจะซื้อก็เลือกดีๆด้วยนะ เพราะว่าบางตัวมันเป็นแบบว่ารอยเปื้อนรอยอะไรอย่างงี้เนาะ
ตำหนิมีตำหนิ โอ้ยคณะเรียกงานหลุด QC นะตัว rare item rare item หายาก
ใช่
นี
สรุปว่าเจอ่ถ้าเกิดมันเป็นตำหนิเราต้องเอาใช่ไหม
ใช่อุ้ยแบบไม่เอาหรอกเราชอบไม่มีตำหนินี่
<laughs>
ตัวนี้ชูแขนชูแขนชูแขน
ชูแขนขวา
แข
ตัวนี้ใช่ไหมที่เราพลาด
น อุ้ยจะบอกทำไมเล่าแหมเขาลุ้นกันอยู่มาใช่หรือเปล่า
อ้าวลืม
ไปเฉลยแต่ละโถเอ้ยนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเดี๋ยวดูใกล้กันเฟ
<laughs> เออ ยกขึ้นหน่อยดิ
ยกขึ้นหน่อย
เออ นี่ ตั้งกันตรงไหนเอาปากกามาวง
ต่างกันตรงไหนวง เราไม่ได้ดูจริงๆเราก็มองว่ามันยกแขนซ้ายขวานี่ดูที่รูปอ่ะมันก็นั่นเนี่ยยกแขนนี่ขวาเพราะว่าในรูปไอ้นี่ด้วยนี่สีมันเหลืองๆตรงเนี้ยมันไม่เห็นไอ้นี่อยู่แล้ว
ใช่ นะ ไม่เห็นคอปเตอร์ไม้ไผ่
ถูกเพราะเราซื้อตัวนี้มาก่อนแล้ว
อ่าฮะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันได้ไปทีหลังก็ตัวนี้เราซื้อแล้วเราก็แกะเลย
ใช่
ที่ว่าแกะมานั่นแหละ
อือฮึ สรุปว่ามันต่างกันตรงที่ นี่ครับวงเอาปากกาวงไหนยกอันนู้นมาดิพี่หมึก
คอปเตอร์ ว ง นี่
นี่ตัวนี้สิ ยกโดเรมอนตัวนี้ขึ้นมาสิคะนี่ไงครับ
นี่ไง นี่ด้วย
อ่ะ เห็นไหมมันต่างกันตรงที่มือข้างหนึ่งมีคอปเตอร์ไม้ไผ่ อีกข้างหนึ่งไม่มีคอปเตอร์ไม้ไผ่
ไม่มี เพราะในรูปมันมีทั้งเหมือนยกแขนซ้ายแขนขวาเราก็คิดว่าเป็นตัวล่างไงแล้วพอสุดท้ายมันก็กลายเป็นว่าอ้าว
อือฮึ
พอมาดูละเอียดคอปเตอร์ไม้ไผ่มันร่วงอยู่ข้างล่าง
ใช
นี่ไงเห็น่ไหมเห็นไหมเนี่ยมันร่วงอยู่ตรงนี้
เกิดจากการดูไม่ดีไหนเอาหายไปไหนแล้วล่ะ
นี่เนี่ยเดี๋ยวเขย่าเขย่าหน่อย เหมือนตอนนั้นมันก็เลื่อนร่วงแล้วมันหายอยู่ข้างหลังไงเราก็เลยไม่เห็นไง
เออใช
เดี๋ยว่ นี่เนี่ยมันไปซ่อนอยู่ข้างหลังได้เดี๋ยวก่อนต้องเคาะออกมานี่พอเคาะออกมาแล้วก็จะเห็น
อืมเนี่ยค่ะ มันไม่อยู่ในมือเนาะเราก็เลยเข้าใจผิด
เราก็เข้าใจผิดว่ากี่ตัวไงตอนนั้นอ่ะเราก็
อืม
ซื้อมาแล้วเราก็ไม่ได้ คือแบบไหนก็มองดูยกมือยกแขนเราก็ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นไง
อืม
ไม่คิดว่ามันจะนะ โดนไปหนึ่งตัวสาม นี่แล้วก็อีกตัวเห็นไหมอีกตัวมันก็จะชูแขนคนละข้างไงเนี่ย
มา ใช่
เห็นป่ะ เราก็ดูในรูปเราก็มันคนละตัวกันเพราะว่า ในรูปอะไรนะมันจะมีชูแขน
หลับตาลืมตาด้วย
เนี่ยเหมือนจะหน้ามันจะชูแขนข้างซ้ายสองอันข้างขวาอันนึง แต่คราวนี้เราก็จำไม่ได้เราก็คิดว่าชูแขนข้างนี้มันก็สลับข้างเพราะมันมีสองตัวใช่ป่ะที่ไม่เหมือนกันเนี่ย
อืม อืมอืม
เราคิดว่าเป็นตัวนี้ไงพอสุดท้ายเราไม่ได้ดูไง
อืม ใช
พ่อมาเจอตัวหลังมีคอปเตอร์แล้วก็ก็ซื้อเลย
แล้วเราไม่ได้เอาไปวันนั้นเราไปเจอเซเว่นหนึ่งมันมีล้วงกระเป๋าอย่างนี้
ก็นั่นไงก็เรา
แต่ว่าเรานึกว่าเรามีแล้ว
เพราะเราเข้าใจว่าไอ้ชูแขนด้านเดียวกันเนี่ยมันมีสองตัวเราคิดว่าเราครบแล้วสองตัว
ใช่
พอเราซื้อมาแต่กลายว่าเราจะไปจำฝั่งนี้ฝั่งนี้ต้องมีตัวเดียว
อืมโอ้
ฝั่งนี้ต้องถือคอปเตอร์ไม้ไผ่ตัวเดียวก็เลยอ่ะไอ้ที่ควรจะซื้อก็ไม่ได้ซื้อ
ยงง ใช่
เลยแบบนี่ถ้าเกิดกลับไปสาขาเดิมแล้วถ้าตัวนี้หมดนี่นะฮาตูมเลย
เออ แต่ว่าคงยังไม่หมดหรอกเพราะตัวนี้ก็ออกมาสักพักใหญ่แล้วเนาะ
ยัง ใช่นะมันก็ไม่ค่อยมีคนซื้อแล้วล่ะ
อืม ใช่เรามาตามเก็บที่หลัง
ใช่ก็ตอนนี้ก็แต่ว่าอ่ะคอปเตอร์ไม้ไผ่ไปไหนแล้วเอาตัวนี้ <laughs> นะ
อื ม
ออกก่อนเอาออกก่อนแหมคอปเตอร์ไม้ไผ่หลุด
ก็สรุปว่าเราได้มาแค่
สามแบบ
3แบบนะจ๊ะนี่
เดี๋ยวเราก็จะเหลืออะไรเนี่ย เราได้นั่งมาแล้วได้ถือคอปเตอร์ไม้ไผ่มาแล้วก็ ชูแขนข้างอะไรนะเขาเรียกชูแขนซ้าย ชูแขนซ้าย ก็ขาดชูแขนก็ล้วงกระเป๋า
ถ่ายรูปไปชัวร์สุด
อ๋อ ถูกนี่นึกออกแล้ว แต่จำถ้าจำน่าจะจำได้นะมีกอดอกกอดอกขาดกอดอก
อือหือ อือหือ ใช่
ขาดกอดอกแล้วก็
ขาดล้วงกระเป๋าแลบลิ้น
ล้วงกระเป๋าแลบลิ้นเอเราเรียกล้วงกระเป๋าก็ได้เพราะว่ามันมีตัวเดียว
อ่าฮะ
แล้วก็เอามือเข้าปาก
เออ
ไง ทีนี้จะไม่พูดแล้ว
กอดอกแลบลิ้นเอามือเข้าปากอ่ะ
ปาก นะ
พอไปถึง
พอไปถึงลืม
จำไม่ได้
<laughs> โอ้ย พอแก่แล้วไม่ไหวเหนื่อย
ถ่ายรูปชัวร์สุด
ถ่ายรูปชัวร์สุดแล้วถ่ายรูปมาติ๊กไป
อืม
ไม่งั้นนะเดี๋ยวลืมอีกอะ
นะ
พอละเราเดี๋ยวเราค่อยไปหาต่อวันหลังแล้วกันวันนี้เป็นประสบการณ์ไปเพราะงั้นถ้าเกิดใครซื้อก็ดูให้ดีแล้วกัน
ใช่ แล้วก็ จริง
แหมไม่งั้นเดี๋ยวเขาเรียกนะจะซื้อเพิ่มโดยไม่จำเป็นไม่งั้นเดี๋ยวมันกลายว่าอุ้ยมีเศษละอีกชุดหนึ่งแล้วกันนะเป็น2ชุดเหนื่อยอีก เยอะเลยทีนี้
เหนื่อยไปตามอีก
เหนื่อยไปตามอีกไม่ใช่อย่างเดียว
เดี๋ยวขาดตัวเดียวครบนะคะ
ใช่มันเหมือนพอมีเศษแล้วก็เหมือนอุ้ยมันไม่มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือเราจะซื้อมาหรือเราจะแกะเล่นดี
ไม่ ไม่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 
แหมเมื่อกี้บอกแกะเล่นนี้ถ้าเกิดหยิบแกะผิดตัว5ตูมี
เออ
<laughs> ตั้งตัวนี้โอ้ยแย่แก
อ่ะใครแฟนโดเรมอนก็ไปตามกันได้นะคร
ไปดีกว่า ใช่มีแค่ 6 แบบเท่านั้นเองถ้าเกิดเขาเรียกแถวบ้านมีเซเว่นเยอะๆก็จะได้เปรียบ
ับ อืม เก็บไม่ยากหรอกเพราะว่ามันเห็นรูปแล้วก็หกแบบเองด้วย
เพราะ ไม่ยาก ถูก ใช่สั้นๆแต่ว่าต้องมีแบบเขาเรียกอะไรมีสาขาเยอะๆหน่อยมันจะได้เหมือนดูสาขานี้สาขานี้สาขานี้จะได้ครบ
อืม อืม อืมจริง
พอถ้าเกิดว่ามีน้อยอ่ะเหมือนถ้าอยู่ต่างจังหวัดอาจจะเสียเปรียบหน่อย พอมีแค่2-3เขาเรียกไง2-3สาขาเนี่ยบางทีมันซ้ำๆเหมือนกันก็ต้องรอหมดของไงถึงจะได้หมด
อือหือ ใช่ใช่ใช่
งั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปตามหาต่อเพราะงั้นถ้าใครชอบคลิปนี้โอ้ไม่เป็นไรพูดอีกก็ได้
ครับ พูดไปแล้ว
<laughs> พูดไปแล้วอ่ะพูดไปแล้วงั้นเราไปเลยกันไปตุ๊บมา
บายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะคะพูดอีกก็ได้เขาจะได้กดเผื่อลืมกด
ครับ พูดได้ นั่นแหละ อย่าลืมกดอย่าลืมกดแหมเผื่อกี้ลืมเหมือนปลาหมึก
ใช่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย